ไอ้เชี่ยเก่งว่ะ โอเค กฎเหล็กของแก๊งห้ามมีแฟน เดี๋ยวไอ้พวกนี้เจอ เดี๋ยวพวกนี้เจอของจริง
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น500 โล
หมายถึงผู้หญิง ไม่ได้หมายถึงผู้ชาย กูเป็นผู้ชายเฮีย Yeah. มึงไม่ต้องมาปกป้องคนดูไม่ต้องมาปกป้องพี่เขานู่นนี่นั่นเขาจิ้นกันไม่ต้อง
พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับทูสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดี ปรมาจารย์นักรักเลยนะครับพี่อ่ะ พ่อมสี่หลุย ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นดิ้นทำไมมึงไม่ต้องดิ้นคนดู ชักกระเดวกระเดวเลยนะพวกมึงเนี่ย ฮะ
กูเจอละ
<laughs> เฮ้ยคนดูมึงช่วยแชร์หน่อยดิโพสรับคนน่ะเอ้ย คนดูแชร์ไปแล้วมันจะมีคนเล่น FiveM มาในเฟซอ่ะเอางี้ใครมีเฟซ IC ฝากแชร์หน่อยแล้วกัน
ไอเต้มันจะถือประมูลอะใครถือ R300 ปะคุณไม่รู้ใครถือ
กูเข้าเฟซพี่ก๊อฟแล้วเห็นหน้าพี่แบงค์กูจะรั่วว่ะ
เอ้ยไปงานร้านก่อนไปงานร้านก่อนเดี๋ยวค่อยเทรดได้ปะ
มึงแทงกูไปเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูจะไปงานร้านเนี่ยจะไปงาน
มึงแทงกูไปเนี่ย
ใครมันยิงกูไอ้สัตว์
ร้าน พี่
อ๋อช่างอาซ่อมเหรอ
แชร์เข้ากลุ่มคนรักงูสิงครับ มึงจะแชร์ทำเหี้ยอะไรงูเข้าบ้านหรือไง
พี่มีน้อง
พี่ดำแกอยู่จีนแกแน่พิมพ์ไปบอกกันแล้วแหละแกน่าจะทำอะไรสักอย่างอยู่รอ ชาติหน้าเกิดมาไม่มีคู่นะพี่ห้ามคนรักกัน
เดี๋ยว
พี่ดอมาดิ
กูเนี่ย สำหรับกูนะคนดูสำหรับผมนะคนดูผมเนี่ย ทำเป็นไม่เห็นมากี่รอบแล้วคนดูก็เห็นอยู่ถูกปะมึงก็จี้กูอยู่นั่นแหละ กูอุตส่าห์ทำเป็นไม่เห็นมึงก็จี้พี่รูปละพี่รูปเขากอดกันพี่ เห็นปะพอกูแบบ
เด็กครับพี่
ผู้หญิงในแฟนมีแก๊ง คนในผู้หญิงในแก๊งมีแฟนเหรอเดี๋ยวกูจัดการ
ให้ผมซื้อไปแดกไปไอคอน
พี่ไปห้ามเขาคนพี่คนเขารักกันไปห้ามเขาทำไมโถ่ควาย
2,000 ชิ้น
เมื่อวานจี้กูพี่รูปละพี่เขากอดกันมึงเอาไงคนดู
ไม่แดกไม่มีตังค์
ไม่มีใครซื้อกูเลยอ่ะ
ตัวกูไหม
ข้างหลัง เนี่ยหลัง4 ทุ่มอ่ะ ไอ้เธอลองพูดดิผมฟังกูดังข้างเดียวอะ แม่งเมื่อคืน trending จนหูกูดับเลย
โหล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 
หูกูดับเลยกูต้องปิด
มันต้องเดือดแหละ
ถ้าผมปรับไว้ไมค์ตะโกนหูฟังพี่จะขาด
อ่ะถูกป่ะอ่ะเมื่อวานกูปิดเพลงเลยเมื่อวานใครนั่งดูผมบ้างอ่ะ เมื่อวานใครนั่งดูผมอยู่บ้าง ที่ผม F12 รูปเอลิซ่าได้ตอนที่มันกอดกันตรงจุดทำงานอ่ะพอกูกลับมาแลนด์กูทำมันยืนนิ่งไม่สนใจลืมเรื่องนี้ไปแม่งจี้กูพี่รูปพี่รูปล่ะพี่ไม่รูปหรอไม่ ตัวกูไหม พอมาวันนี้พี่จะไปห้ามเขาทำไมคนเขารักกันบาปนะพี่เกิดมาชาติหน้าพี่ไม่มีคู่นะส้นตีน ใช่ครับเป็นนักบอลมาก่อนครับเคยแข่งบอลครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เยี่ยแชทเนี่ยเอาใจยากสุดแล้วกูจะบอกให้
พี่กรณ์ครับ ผมเปิดลำโพงได้ไหม
เปิดลำโพงคืออะไรวะ เปิดเพลงอ่ะเหรอ
เพลงพี่
ใช่พี่
มึงก็เปิดมึงก็ไปหาที่เปิดสีสัตว์ แล้วก็เปิดสักไกลเลย พากูบินไปด้วยไอ้เหี้ย <laughs> โอ๊ตฟาโมด เดี๋ยวนี้พี่โอ๊ตเขาเล่น FiveM แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้พี่โอ๊ตโคตรคูลเขามา run FiveM แล้วเหรอ กูว่างานเขาน่าจะเยอะนะ น่าจะอยู่เขาไม่น่าว่างนะ ไม่หมายถึงตอนนี้เขาไม่น่าจะว่างกลับมาเล่นนะ